อืม พี่หนึ่งขา
น่าขอร้องเยอะ
ระหว่างที่พี่หนึ่งตอบมาเมื่อกี้แวบหนึ่งค่ะเห็นหน้าโกตุลโกตุล ว่าไงนะคะเมื่อกี้ทำหน้ามีนิ่งอะไรคะไหนเล่าหน่อยเล่าหน่อย ค่ะ
ครับก็ พูดได้เลยครับ
พูดได้เลยค่ะ
เอาจริงๆครับผมว่าเพลงเยอะจริงๆแต่ละคนได้ร้องแบบเต็มอิ่มจุใจผู้ฟังแน่นอนครับผมไม่ได้ร้องแค่เพลงสองเพลงแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ นะ
ใช่อย่างผม
โกตุลทำได้แบบเยอะจริงอย่างเงี้ย
เยอะจริงอย่างผมเองก็
อ่ะ
เกินคาดเหมือนกัน และกำลังจะคิดว่าจะจำเนื้อได้ไหมฮะเพราะว่าเพลงเยอะจริงๆครับ
เยอะนี่คือ30เพลงเลยนะ
ค่ะโอ้โห
ไม่ ถึง
คือรอบที่แล้วผมจำได้ที่หนึ่งจัดคอนเสิร์ตใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นยังประทับใจคนดูจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าคอนเสิร์ตจริงๆแล้ว2
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ชั่วโมงครึ่งตอนนั้นเราปาไปกี่ชั่วโมงฮะ
แต่ปั๊บเท่าไหร่
4 ชั่วโมงกว่า
โอ้ แป๊บนึงนะ
ร้องไปเรื่อยร้องไปเรื่อย
คือ
กำไร
ใช่ใช่ครับ
เน้นๆเลย
ยาวๆเลยครับผมแล้วก็ทุกๆเพลงที่พี่หนึ่งคัดมาต้องบอกว่าทุกคนร้องตามได้คือเป็นเพลงที่อยู่ในความทรงจำของทุกๆคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้ผมก็ได้ร้องเยอะเพราะว่ารอบนี้นอกจากร้องเยอะแล้วแล้วก็คุยงานเยอะมากครับพี่หนึ่งโทรหาทุกวันเลยฮะตอนนี้
อันนี้จริงมากค่ะ
พี่หนึ่งโทรหาพวกเราทุกวันเลยครับก็พี่หนึ่งคือตั้งใจมากๆแล้วก็คุยในเรื่องเพลงว่าแบบเพลงนี้เราอยากร้องไหมเราถนัดไหมถ้าเราไม่ถนัดพี่หนึ่งก็ไม่เอาอยากให้คอนเสิร์ตเนี่ยแบบมันเป็นเพลงที่เข้าปากพวกเราทุกคนจริงๆก็เห็นในความทุ่มเทของพี่หนึ่งในครั้งนี้มากๆ
ให้น้องอีก ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
บางทีโทรตามแต่ละคนเพราะว่าเราจะทำไกด์ครับ
ค่ะ ป้าโทรตามค่ะป้าโทรตาม
เรามีไกด์เพลงแล้วปุ๊บเราพอทำเพลงปุ๊บเนี่ยเราจะไม่จินตนาการเองว่าเขาจะร้องแบบไหน
ค่ะ
เราอยากให้เขาร้องแบบไหนดีกว่า เราถือว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์เราต้องรู้เราดูเข้ามาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เข้าประกวดเรารู้แล้วว่าต้องมามุมไหนถึงจะเพราะมามุมไหนแล้วคนจะกรี๊ด โทรตามครับว่ามาร้องไกด์ให้ป้าหน่อย
อืม
เพราะสิ่งที่ลูกจะได้ประโยชน์ตรงนี้คือลูกจะรู้เลยว่าลูกต้องร้องแบบนี้
ค่ะ
บางคนอาจจะมองว่าอ้าวลีโอมาคนเดียวลูกทุ่งคนเดียวไอ้นี่ร้องน้อยแน่เจอพวกลุง
ค่ะ
ไม่มีทางครับต่อให้อยู่คนละค่ายผมไม่สนใจครับผมโทรหาพี่เดือนก่อน
ค่ะ
ใช้ปรบมือให้พี่เดือนก่อนครับพี่เดือน
อ่า ขอบคุณพี่เดือนด้วยนะคะ
พี่เดือน
พี่เดือนน่ารักมาก
ขออนุญาต
ค่ะ
ขอลูกร้องเยอะได้ไหม
อืม
ขอลูกร้องเยอะได้ไหมจะจ่ายตังค์เท่าเดิมนะ ขอร้อง
พี่เดือนว่าไงครับพี่เดือนว่าไงครับป๊า
เดือนบอกต้องให้แล้วล่ะ
อ่า
ถึงตอนนั้นเขาจะไม่ให้ตอนนี้เขาต้องให้แล้วล่ะเพราะทุกคนฟังเขาอยู่
ถ้า อยากให้ปรบมือได้นะคะปรบมือได้นะคะ
เพราะว่าไม่งั้นแฟนคลับที่ตั้งใจมาดูนะ
ค่ะ
ลีโอไม่ใช่ร้องแค่ลูกทุ่งได้ลูกกรุงก็ได้
ค่ะ
ก็เลยอยากให้เขาได้แสดงผลงานได้แสดงกับฝีมือให้ว่าให้ทุกคนเห็นว่าถึงจะเป็น เด็กสุดมั้งใช่ไหมน่าจะเด็กสุดเด็กสุด 19
เด็กสุดเลยค่ะเมื่อกี้สืบประวัติ 19กับเราก็นิดเดียวเองค่ะพี่หนึ่งนิดเดียว
จะห่างจากเรานิดเดียว ห่างจากเราเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ถึง 20โอ้โห เราก็ใกล้ๆกันไม่ใช่อ่ะเรียกว่าเดี๋ยวฟังเสียงน้องลีโอนิดนึงดีกว่านะ
<laughs>